ขณะนี้ pia nuch และลุงเปียนะคะ เดินกันแต่เช้าค่ะ ตั้งแต่เจ็ดโมงนะคะ ประมาณสามกิโลค่ะ เดินมาจนถึง Port of Plymouth นะคะ เราก็เลยได้เห็นภาพสวยๆค่ะ เลือกเอาเลยนะคะ จะเอาคันไหนค่ะ เรือยอชต์สวยๆทั้งนั้นเลย เป็นท่าจอดเรือเขาเลยนะคะ Hi Hi <laughs> มีหนุ่มๆทักทายด้วยค่ะ เขาอาจจะเห็นโอ้สาวน้อยที่ไหนนอมายืนถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ค่ะ Plymouth นี่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกของประเทศอังกฤษนะคะ เป็นน้ำทะเลล้อมรอบเลยค่ะ และเป็นเมืองท่าเป็นเมืองธุรกิจของเขาเหมือนกันนะคะ กว้างใหญ่เลยค่ะ pia nuch กับลุงเปียเดินอ้อมกันแต่เช้าเลยค่ะ เดี๋ยวไปหาภาพสวยๆใหม่นะคะ
So in a minute we'll be driving past the prison.
เออเออเออตาราง
คุก
Prison that's uh, a very old prison.
เวีย เพื่อนๆเห็นไหมคะที่ข้างบนนั่นก็คือปล่องไฟค่ะ อันนี้เป็นโอทาวเลยนะคะ
What's prison then?
คุก
ตารางตาราง
คุก
Huh?
คุก
Huh?
คุก
Look.
เนี่ย
แย่คุก
What?
คุกตารางก็ได้
ตาดา
เออเนี่ยคุก
คุก
แต่คุกที่นี่สวยนะ
อ่า นี่คุกเก่านะคะคุณผู้ชมนะคะ
แต่คุกโบราณ
นี่คุกโบราณค่ะ
คุกโบราณ
คุกโบราณ
แล้วเข้ามาไม่ได้เข้าง่ายๆเออเขาเขาต้องมีผิด
โอ้ก็ทำดีอ่ะคุกเขา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อย่าเพิ่งแปลกใจนะคะ ลุงเปียกับป้านุชมา holiday กันค่ะ ที่อังกฤษค่ะ เมืองแรกที่เรามาพักก็คือ Plymouth นะคะ ซึ่งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของอังกฤษค่ะ เช้านี้เราออกเดินกันแต่เช้าเลยค่ะ เพื่อจะเก็บภาพบรรยากาศในเมืองนี้ ให้เพื่อนๆได้ชมค่ะนี่คนทำงานเห็นไหมคะ เมืองเขาก็เมืองใหญ่นะคะ เมืองนี้เป็นเมืองฟุตบอลเหมือนกันค่ะ ฟุตบอล Plymouth ลีกนะคะ ไปค่ะลุงเปีย pia nuch จะเก็บภาพรายละเอียดรอบๆเมืองให้ชมนะคะ ตรงนี้เป็นเส้นกลางเมืองเขาเลยนะคะ pia nuch เดินเรียบมาเรื่อยๆค่ะกำลังจะลงไปที่ beach นะคะ
Only one word. Ah, they they put so I live in Sydney forty-five years.
Forty-five years.
Uh, thirty-five years. Until I back Spain.
สวยอ่ะ
Yeah. Yeah.
Repair cars.
Yeah.
Repair cars.
Smart, smart repair.
Right.
Never not stop.
What about now? You do that now? You still do that now, do you? You still do that now?
Yeah, I work. เยอะแล้ว
แต่สวยนะ
เลย
น้ำนิ่งเลยเนอะ
อืมน้ำไม่ค่อยเยอะ
น้ำนิ่ง
เห็นฝนตกอยู่ทำไมไม่มีน้ำอ่ะ
มันก็ มันก็พอมีอ่ะ
นะ มี more water.